สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการถอด เครื่องบดมือหมุน 1ZPRESSO Q2 นะครับเพื่อออกมาทำความสะอาด คือผมใช้ตัวนี้มาสักพักหนึ่งละทีนี้ก็จะบอกวิธีว่าเราจะสามารถ ถอดมันออกมาทำความสะอาดได้ยังไงนะครับ อันนี้เรามาเริ่มขั้นตอนง่ายๆเลย อันดับแรก ผมถอดตัว ที่ใส่เมล็ดกาแฟเวลาเราบดออกมานะครับ ถอดออกมาก่อน แล้วก็วางไว้นะครับ 2เราถอดตัว body เลยครับ นี่ครับ ถอดมันออกมาครับ นะครับ หลุดออกมาแล้วง่ายๆนะครับ นี่ครับ จริงๆถอดออกมาแค่นี้มันก็สามารถทำความสะอาด ได้แล้วนะฮะตัวเฟืองเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะถอดมันออกมาอีกเนี่ยฮะ ถอดออกมาง่ายๆเลยครับ อันนี้เป็นตัวปรับตัวหมุนเราเอาตัวบดเนี่ยที่หมุนเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เพื่อล็อกมันไว้ แล้วเราก็หมุนตัวนี้ออกมานะครับ ง่ายๆเนี่ยฮะหมุน หมุน ค่อยๆหมุนมันออกมานะครับ ไม่ยากครับง่ายๆหมุนมันออกมา ครับ นี่มันก็จะ จริงๆกลไกข้างในมันก็ไม่เยอะนะครับอันนี้ นะครับ เสร็จเราก็เรียงไว้ ตามที่เราถอดออกมาทีละอัน อันนี้เป็นตัวเลขตัวเบอร์ที่ ความละเอียดที่เราจะบดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เฟืองบดนะครับ แล้วก็สปริง นะฮะ เสร็จแล้วมันจะมี แหวนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้หลุดไหม นี่ครับหลุดออกมาแล้ว ก็เรียงไว้นะครับดีปึ๊บนี่แหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ ถอดออกมาทั้งหมดแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ทำความสะอาด ก็ปัดใช้แป้งนะปัดนะครับ ปัด ที่ต้องถอดมาทำความสะอาดเพราะว่าบางทีเราใช้เมล็ดกาแฟ บางตัวนะครับ ที่มันอาจจะเป็นคั่วเข้มหรือว่าคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ที่ผมเจอนะผมเจอกับตัวไม่ได้หมายความว่าเมล็ดกาแฟอื่นมันไม่ดีอะไรยังไงนะคือมันเป็นยางคือถ้าเราไม่ทำความสะอาดตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นยางติดทีนี้มันก็จะมีเพี้ยนเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะเวลาเราจะบดครั้งต่อไป นะครับอันนี้เฟือง เราก็ปัดทำความสะอาดง่ายๆนี่ถ้าปัดบ่อยๆทำความสะอาดบ่อยๆมันก็ไม่มีคราบอะไรติดนะครับ เฟืองบดมันเป็นสแตนเลสนะฮะทีนี้ล้างได้เลยแต่ว่าตัวนี้อย่าไปล้างมันนะครับเพราะมันมีลูกปืนมีอะไรล้างชุดเนี้ยล้างได้นะครับ เพื่อเวลาทำความสะอาด เสร็จ ปึ๊บ ทีนี้เราถอดมาทำความสะอาดสมมติว่าทำความสะอาดละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี้เราจะมาใส่มันคืนนะครับเราก็ไล่ตามขั้นตอน นะฮะใส่ body เข้าไป ใส่ body เข้าไปนะครับ ง่ายๆนะฮะ เสร็จปุ๊บ นี่ครับ ผมใส่เฟืองเข้าไป นะฮะ ใส่เฟืองปุ๊บเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บใส่แหวนนะครับทีละขั้นเนี่ยไล่จากที่เราทำนี่ครับแล้วก็ใส่สปริงนะฮะ ใส่เฟืองบด นะครับ เข้าไป ใส่เบอร์ ความละเอียด เข้าไปนะครับ นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวปรับหมุนเข้าไป มันจะง่ายๆครับมันจะไม่ขืนเนี่ยฮะเข้าไปเรียบร้อยแล้ว หมุน นะครับ หมุน ถอดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ชินอันนี้ผมก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ผมก็เพิ่งถอดไม่กี่ครั้งแต่ว่าผมหาใน เน็ตในอะไรมันไม่มีเนี่ยครับ ใส่เสร็จแล้วอันนี้จริงๆเดี๋ยวผมอาจจะต้อง calibrate หน่อยเพราะว่ามันไม่ลงศูนย์นะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับอีกทีหนึ่ง พอปรับลงศูนย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกแล้วว่าถึงเวลาเราจะบดเราก็หมุนตามนี่ครับเฟืองบดของมันเลยครับว่า จะขนาดเท่าไหร่ของเมล็ดกาแฟเนี่ยครับปรับได้จากตรงนี้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่กลับคืน เสร็จแล้วครับ